สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบที่เราใช้ ปิดตรงผนังนะครับใน ลักษณะของบ้านหลังนี้นะครับที่เราใช้งบค่อนข้างถูกนะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนะที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับซึ่งเป็นไม้ไผ่สานที่มีจำหน่ายแบบสำเร็จรูปนะครับก็คือเขาจะมีการถักสานนะครับเป็นฟันปลามาเรียบร้อยนะครับซึ่ง ทั้งด้านเนี่ยนะครับจะใช้ทั้งหมดสองแผ่นนะครับซึ่งหนึ่งแผ่นเนี่ยมีราคามีต้นทุนของอที่เป็นราคาปลีกของทางร้านนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับซึ่งฝั่งนี้ใช้แค่สองแผ่นเองนะครับนะสองแผ่นก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งรอบบริเวณนะครับก็รอบบริเวณบ้านเนี่ยเราใช้แค่ทั้งหมดสี่
อืม
สี่ สี่ด้านนะครับสี่ด้านก็คูณสามร้อยห้าสิบบาทก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นต้นทุนเบื้องต้นนะครับที่ใช้ในการผลิตบ้านออกมานะครับหลังนี้นะครับ
แล้วทีนี้อยากให้พาเดินชมหน่อยได้ไหมคะว่าความยาวขนาดไหนตัวแผงที่เราใช้นะคะเป็นผนังเนี่ย
อ่า นะครับอ่าไอตัวตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะมีรอบบ้านเนี่ยขนาดสอง สองเมตรนะครับกว้างสองเมตรนะครับบ้านที่เราทำเนี่ยสองเมตร
อืม
กว้างคูณยาวนะครับสองเมตรทั้งหมดเลยนะครับส่วนหลังคาอ่า ตรงตรงนี้นะครับ น่าจะล็อกด้านในไว้นะครับซึ่งหน้าต่างเนี่ยต้องบอกว่าเราเรารื้อโครงสร้างบ้านด้านในนะครับซึ่งเป็นบ้านหลังเก่านะครับแล้วก็นำหน้าต่างบ้านมาทำนะครับซึ่งเราไม่ได้ซื้อนะครับตรงนี้เราก็ไม่ได้นำมาคิดเป็นต้นทุนนะครับซึ่งสามารถเปิดได้เราทำแบบ
อืม
ดี ไอ วาย นะครับนะเราทำแบบ ดี ไอ วาย นะครับซึ่งก็สามารถเปิดขึ้นเปิดลงได้นะครับ
อ๋อนี่ก็คือใช้ของเก่ามาเนาะ
นี่ นะครับก็คือนำของเก่ามามา adapt ใหม่นะครับเพื่อให้เป็นเป็นบ้านที่น่าอยู่แล้วก็ลื่น หูลื่นตานะครับด้วย
<chuckles>
<laughs> วัสดุที่ นำมา ดี ไอ วาย ใหม่นั่นเองนะครับ
ค่ะมีหลายคนถามนะคะว่าเอ๊ะไอตัวอะไรนะ ตัวเนี่ยค่ะ ชุดต่ออะไรเนี่ย
ชุดต่อนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนเหมือนกันนะครับนอกจาก ฝาที่เรานำมาอันนี้พวกนี้นะครับอันนี้บานพับนะครับบานพับเราก็ใช้ของของเดิมที่เราถอดรื้อจากในบ้านออกมานะครับ
บานพับอะไรที่เขาบอก อืม
ส่วนวัสดุตัวนี้หนึ่งความยาวนะครับประมาณหกเมตรนะครับนะความยาวประมาณหกเมตรต่อหนึ่งชิ้นนะครับเขาเรียกว่า ไม้บัวนะครับไม้บัวที่นำมาประกบรอยตะปูที่เราตีพวกนี้นะครับหรือว่ารอยต่อตรงที่ที่เป็นรอยต่ออย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดความสวยงาม
อืม
นะครับหนึ่งชิ้นหกสิบห้าบาทมีความยาวหกเมตรนะครับนะบ้านทั้งหลังนี้ใช้อยู่ประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดอันนะครับนะเจ็ดอัน
อืม
ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับงบประมาณก็ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับนะก็ก็ยังไม่ถึง
ค่ะ
สองพัน เนาะนะ นะครับ ก็ยังไม่ถึง สองพัน ทีนี้ในส่วนมีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาว่าแล้วโครงสร้างบ้านล่ะนะครับ ได้ได้นำมาคิดไหมนะครับ จริงๆพวกพวกเสานะครับ พวกเสาไม้อะไรพวกนี้เราไม่ได้นำมาคิดเป็นต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่เราปลูกในในในสวนอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็เรามีเครื่องมือนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกเลื่อยนะครับ เลื่อยวงเดือนนะครับ เลื่อยอ่าที่เป็นเป็นเครื่องมือเครื่องมือไม้มือช่างนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือเราสามารถเลื่อยเลื่อยทั้งไม้กระดานอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ทั้งหมดเองเลยเราไม่ได้จ้างช่างจากข้างนอกนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่มีต้นทุนนะครับ รวมถึงเสาที่เราต่อต่อเพิงเพื่อเป็นอ่าจะเป็นโต๊ะหมากฮอตนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นโต๊ะหมากฮอตนะครับแล้วก็
อ๋อ
ทำเป็นเพิงเพื่อให้เกิดความร่มรื่นนะครับ เพราะว่าอยู่ใต้ชายคานะครับต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านบนนะครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้ติดไฟแล้วนะคะทุกคน ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ บ้านนี้ก็ยังไม่ได้มีใครมาดูมาอยู่นะ ทำเสร็จก็ยังไม่ได้อะไรหนักหนานะคะ
อันนี้ก็ด้านลักษณะด้านในนะครับ ก็จะเป็นประตู อันนี้ประตูก็เราถอดมาจากที่เก่าเหมือนกันจากบ้านด้านในนะครับนะเราก็มาประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อให้อันนี้เป็นเป็นบานประตูขนาดแปดสิบเซนนะครับนะ
ประตูขนาด แปดสิบ เซนนะคะ
ครับผมตรงหน้าต่างก็สามารถเปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ ลมสามารถระบายอากาศได้นะครับ
ตัวบ้านนี้ขนาดก็คือ สอง เมตรคูณ สอง เมตรเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ สอง เมตรคูณ สอง เมตร ใช้วัสดุด้วยกันเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นพวก ที่ตีกั้นเนี่ยครับเราใช้ไม้ยูคานะครับนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นไม้ที่ที่แพงอะไร อันนี้ก็ไม้จากที่เราปลูกในสวนทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ ก็เป็นไม้ยูคานะครับเนี่ยพวกนี้ที่ที่ตีเป็นลูกตั้งเพื่อตีใส่ไม้เนี่ยครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ใส่